สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันนะคะ พบกับวิชาภาษาไทย แต่วันนี้เราจะใช้หนังสือเรียนรายวิชาภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ใช้เล่มนี้นะคะ เล่มนี้ชื่อเล่มว่าวรรณคดีลำนำนะคะ เราเรียนไปแล้วหนึ่งเล่มนั่นก็คือภาษาพาทีเกี่ยวกับเรื่องของใบโบกใบบัวใช่ไหมคะ เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่สองก็คือเล่มวรรณคดีลำนำนะคะเมื่อเด็กๆมีวรรณคดีลำนำอยู่ในมือแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่เป็นสารบัญ เปิดไปเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ หน้าสารบัญ เรามาดูกันนะคะว่าในวรรณคดีลำนำเล่มนี้มีทั้งหมดกี่บทกี่เรื่องที่เด็กๆจะต้องได้เรียนรู้นะคะะไปดูกันเลยค่ะ มีบทที่หนึ่งเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยอยู่หน้าที่หนึ่ง บทที่สองเรื่องมาเล่นกันไหมอยู่หน้าที่สิบ บทที่สามเรื่องของฉันของเธออยู่หน้าที่ยี่สิบ บทที่สี่เรื่องฝนตกแดดออกอยู่หน้าที่ยี่สิบแปด บทที่ห้าเรื่องเรารักเมืองไทยอยู่หน้าที่สามสิบแปด บทที่หกเรื่องตั้ง ไข่ล้มต้มไข่กินอยู่หน้าที่สี่สิบแปด บทที่เจ็ดเรื่องแมวเหมียวอยู่หน้าที่ห้าสิบแปดและบทที่แปดบทสุดท้ายเรื่องกระต่ายกับเต่าอยู่หน้าที่หกสิบหก นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะไปเรียนกันก่อนในบทที่หนึ่งเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยนะคะเมื่อกี้เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วว่าในสารบัญเรื่องนี้มีทั้งหมดแปดบทที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในป หนึ่ง นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปพบกับบทที่หนึ่งกันก่อนนะคะเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่หนึ่งถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเปิดไปหน้าที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเปิดมาบทที่หนึ่งนะคะหน้าที่หนึ่งตรงนี้เด็กๆจะเห็นภาพมีอยู่ภาพสองภาพใช่ไหมคะมาดูภาพทางซ้ายมือก่อนภาพนี้จะเป็นรูปเกี่ยวกับสัตว์ชนิดหนึ่งนั่นก็คือ นกใช่ไหมคะเด็กๆจะเห็นว่ามีนกตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่คะในปากนี้ก็คือคาบเหยื่อนะคะอาจจะเป็นหนอนหรือว่าเป็นอะไรไส้เดือนกิ้งกือไม่แน่ใจนะคะตรงนี้เขาคาบมาให้ใครคะเด็กๆลูกนกยังเป็น baby bird อยู่เลยนะคะ baby อยู่เลยตัวเล็กๆยังไม่มีขนเลยน่าจะเพิ่งออกมาจากไข่ของแม่นะคะเพิ่งจะออกมาจากไข่ที่แม่ฟักออกมาเนาะทีนี้เด็กๆดูนะ ภาพนี้เด็กๆมองแล้วเห็นแล้วเด็กๆคิดไว้ก่อนนะคะว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะต่อไปมาดูภาพนี้ค่ะภาพผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคุณแม่นะคะกำลังทำอะไรอยู่คะลูกกำลังอุ้มลูกเล่นกับลูกคุยกับลูกเลี้ยงลูกอยู่นะคะภาพทั้งสองภาพนี้สื่อสารเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆนั่นก็คือเป็นภาพของ แม่กับลูกเห็นไหมคะแม่นกกับลูกนกแม่นกก็ดูแลลูกนกด้วยการหาอาหารมาให้แล้วก็ดูแลลูกนกนะคะส่วนแม่ของเราก็คือคุณแม่ก็คือดูแลเลี้ยงดูเราตั้งแต่เป็นเบบีเลยนะคะด้วยความรักและก็ความผูกพันเอาใจใส่ดูแลลูกเลี้ยงอย่างดีที่สุดใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปอ่านบทที่หนึ่งกันเลยนะว่าบทที่หนึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยค่ะอ่านตามคุณครูนะคะบทที่หนึ่ง เจ้าเนื้ออ่อนเอย เด็กๆเปิดมาหน้าที่สองนะคะสองตรงนี้เจอแล้วนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ฉันรักแม่ บรรทัดที่สองนะลูกแม่รักฉัน บรรทัดที่สามนะคะก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง เอาล่ะค่ะเด็กๆจะเห็นว่าในภาพนี้นะคะเขาบอกว่าฉันรักแม่ฉันก็คือตัวเด็กคนนี้ รวมทั้งนักเรียนด้วยใช่ไหมคะรักแม่ แม่ก็เป็นยังไงคะแม่ก็รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟังมีเด็กๆคนไหนบ้างนะที่ก่อนนอนทุกวันแม่ร้องเพลงให้ฟังเล่านิทานให้ฟัง ร้องเพลงกล่อมให้ฟัง เด็กๆชอบไหมคะเด็กๆชอบคุณแม่ก็ชอบเหมือนกันนะคะชอบที่จะร้องให้ลูกฟังเพราะคุณแม่ก็อยากให้ลูกได้นอนหลับพักผ่อนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเด็กๆเปิดไปหน้าที่สามนะ เอาละค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าที่สามนะลูกเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูนะพร้อมแล้ว ชี้ตามครูเลยนะคะลูกเจ้าเนื้อละมุน บรรทัดที่หนึ่งนะคะเจ้าเนื้อละมุนเอย เก็บดอกพิกุลบานเย็น บรรทัดที่สามนะคะเก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย อ่าต่อไปตรงนี้นะคะชี้ตามครูนะอ่านตามครูนะเจ้าเนื้ออ่อน บรรทัดนี้นะคะเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอย หน้าที่สามนี้เด็กๆจะเห็นว่ามีทั้งเจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้ออ่อนนะคะ ในสองเจ้าเนี้ยทั้งเจ้าเนื้อละมุนและเจ้าเนื้ออ่อนเนี่ยนะคะ ก็หมายถึงใครนั่นเองคะ หมายถึงเด็กๆ เด็กเล็กๆ เด็กเบบีในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ก็เนื้อน้องเขากำลังนิ่มๆ น่ากัดน่าฟัดใครมีน้องตรงนี้จะสัมผัสได้นะคะ ว่าเนื้อของน้องทั้งนิ่มทั้งละมุนทั้งน่ากอดน่าหอมใช่ไหมคะ สรุปว่าตรงนี้นะ เจ้าเนื้ออ่อนเจ้าเนื้อละมุนหมายถึงน้องเล็กๆ น้องเบบีนะคะ อ้อนแม่จะกินนมก็คือกินมัมมัมของคุณแม่ใช่ไหมคะ เด็กๆเคยกินมัมมัมของคุณแม่ไหม ถ้าเคยกินมัมมัมของคุณแม่หันไปมองหน้าคุณแม่แล้วก็ยิ้มนะคะ แต่ไม่ต้องไปจับมัมมัมหรือไม่ต้องไปดูดมัมมัมคุณแม่นะอ่าละค่ะ แล้วแม่ก็อุ้มเจ้าออกชม ก็หมายความว่าแม่ก็อุ้มลูกเนี่ยออกไปชม ออกไปเดินเล่นนะคะ กินนมแล้วนอนเปลเอ่ยนะคะ เด็กเล็กๆนี่เลี้ยงง่ายจังเลยเนาะ กินแล้วก็นอนนะคะ แล้วก็เล่นเนาะ แต่พอเราโตมาแล้วเข้าอนุบาลเข้าปหนึ่งไม่ใช่กินนอนเล่นแล้วนะลูก จะต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาลูก เรียนหนังสือเพิ่มเข้ามานะคะ ทีนี้เด็กๆเด็กๆดูตรงนี้นะคะ เด็กๆดูตรงนี้ เมื่อกี้คุณครูพาเด็กๆอ่านว่าเก็บดอกพิกุล ว้าว เก็บดอกพิกุลบ้านใครมีดอกพิกุล ใคร ไม่รู้จักดอกพิกุลไม่เป็นไรเลย ทุกวันนี้ทันสมัยมาก ไม่ต้องไปซื้อมาปลูกก็ได้ เพียงเราค้นหาค้นหาข้อมูลนะคะ คือ search ในอินเทอร์เน็ตเข้าไปคำว่าดอกพิกุลนะคะ เราก็จะเห็นภาพของดอกพิกุลที่เป็นภาพดอกจริงที่ไม่ใช่ภาพวาดแบบนี้ นอกจากจะเห็นภาพแล้วก็ยังจะมีชื่อแล้วก็มี สรรพคุณหรือว่าเขาก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับดอกพิกุลว่าเป็นไม้ประดับไม้มงคล มีกลิ่นหอมยังไงยังไงบ้าง เดี๋ยวเด็กๆลองไปค้นหาดูนะคะ หาข้อมูลดูนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่สี่นะลูก ต่อไปหน้าที่สี่นะคะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่สี่แล้ว อู้ มีคุณแม่ อันนี้น่าจะเป็นพี่สาวและอันนี้ก็เป็นน้องนะคะ เดี๋ยวดูไม่ออกว่าเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปอ่านตรงนี้กันเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เพลงของแม่จับใจ ฉันจำได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอย หน้าตรงนี้เขาจะบอกว่า หลังจากที่แม่ได้ร้องเพลงให้เราฟังตั้งแต่เด็ก จนเราโตจนป่านเนี้ย ลูกสามารถจดจำเนื้อเพลงที่แม่ร้อง ตั้งแต่วรรคแรกท่อนแรกคำแรก รวมทั้งทำนองกล่อมต่างๆนานาที่แม่ใส่ลงไปในเนื้อร้อง เพื่อที่จะกล่อมลูกให้มีความเพลิดเพลินแล้วก็หลับนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะจำได้ไหมว่าแม่เราร้องเพลงกล่อมอะไรให้เราฟังบ้าง ถ้าเราจำไม่ได้เราไปถามแม่แล้วให้แม่ร้องกล่อมให้เราฟังอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าละค่ะเด็กๆเปิดไปต่อกันกับหน้าที่ห้านะลูกอ่าหน้านี้หน้าที่ห้านะคะ ใครเจอหน้านี้แล้วหน้านี้เนี่ยเขาจะให้เด็กๆทำอะไร เดี๋ยวเด็กๆไปอ่านตามครูนะ อ่านตามครูตรงนี้นะคะลูก ชวนคิด อ่านเขียน เรียนร้องเล่น อีกครั้งนะคะ ชวนคิด อ่านเขียน เรียนร้องเล่น อ่า ก็คือเดี๋ยวบอกให้รู้นะคะ จะให้เด็กๆบอกให้คุณครูรู้ว่าเรารักใครบ้างนะคะ อ่า เริ่มจากตรงนี้นะ เด็กๆเอานิ้วชี้ตรงนี้นะคะ เด็กๆจำกิจกรรมหน้านี้ไว้นะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆทำคล้ายๆหน้านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าฉันรักใครบ้าง อ่า เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ฉันรักปู่ ต่อไปนะคะ ฉันรักย่า ฉันรักตา ฉันรักยาย ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักครู อ่า ตรงนี้แถวนี้ รักเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉันรักปู่ ฉันรักย่า ฉันรักตา ฉันรักยาย ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักครู อย่าลืมรักคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางขวามือนะคะ เด็กๆ เริ่มนะ ฉันรักลุง ฉันรักป้า ฉันรักน้า ฉันรักอา ฉันรักพี่ ฉันรักน้อง ฉันรักเพื่อน อ่า ฝั่งทางขวามือนี้มีรักใครบ้าง เดี๋ยวไปทบทวนกันนะคะ มีฉันรักลุง ฉันรักป้า ฉันรักน้า ฉันรักอา ฉันรักพี่ ฉันรักน้อง ฉันรักเพื่อน อ่า เด็กๆรักใครบ้าง อ่า เด็กๆรักใครบ้าง มีคนในหัวใจแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำกิจกรรมกันนะ จำกิจกรรมหน้านี้ไว้ให้ดีนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่หก หน้าที่หกหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อน เดี๋ยวเด็กๆค่อยไปฝึกกันนะคะ ฝึกธรรมดาที่บ้านกับผู้ปกครองไม่ต้องอัดคลิปหรือว่าถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ หน้านี้นะ เอาเรามาดูหน้าที่หกเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เรามา ลองส่งเสียง ร้อง ลองทำท่า เรามาลอง ส่งเสียงร้อง ลองทำท่า เอาละค่ะ ลองนะคะ ลองร้องเพลง อ่า เด็กๆลองร้องเพลง สักเพลงซิ เพลงอะไรก็ได้ ไม่ต้องจบก็ได้ ท่อนเดียวก็ได้ อ่า ร้องเลยค่ะ ต่อไป บรรทัดที่สอง พอแล้ว พอแล้ว ร้องแค่นั้นพอแล้วนะคะ ต่อไป ลองร้องไห้ ลองร้องไห้ อ่า ร้องสิคะ ร้องยังไง อ่า ไม่ต้องร้องจริงนะ เดี๋ยววันนี้ไม่จบง่ายๆ ต่อไปบรรทัดที่สาม ลองร้องรำ อ่า ร้องรำเลย ลุกขึ้นรำเลย ลองร้องรำเลย ต่อไปบรรทัดที่สี่ค่ะ ลองร้องตะโกน อ่า ตะโกนเลย อ่า พอแล้ว พอแล้ว หนวกหู ต่อไป บรรทัดที่ห้า ลองร้องเบาเบา เบาๆนะ โอเค ต่อไป ลองร้องกล่อม ร้องกล่อม ร้องไปเลย ค้างไปเลย ร้องไปเลย ร้องกล่อม กล่อมตัวเองนั่นแหละ เอาละค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เด็กๆก็ไปฝึกเล่นที่บ้านนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่หกนะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ โทษที หน้าที่เจ็ด หน้าที่เจ็ดจ้ะ หน้าที่ หน้าที่เจ็ดนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะ เด็กน้อย เนื้อละมุน เจ้าเนื้ออุ่น แม่อุ้มชู เนื้ออ่อน อ้อนน่าดู แม่รักหนู เท่าดวงใจ ต่อไปตัวสีเขียวนะคะ ลองจับ เนื้อของหนู แล้วบอก ให้รู้ว่า เป็นอย่างไร อ่อนอุ่น ละมุนหรือไม่ บรรทัดสุดท้ายนะคะ แล้วลองเปลี่ยน ไปจับสิ่งอื่นดู เด็กๆเห็นภาพนี้ไหม ไปกันต่อนะคะ เด็กๆเห็นภาพ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ หิน หิน คำที่สองนะคะ สำลี สำลี ใบไม้ ใบไม้ น้ำแข็ง น้ำแข็ง เด็กๆคิดว่าภาพทั้งสี่ภาพและคำทั้งสี่คำนี้ เด็กๆจับหรือสัมผัส สมมุติว่าเราสัมผัสในจินตนาการ เด็กๆคิดว่าจับหรือสัมผัสอะไรที่จะทำให้มีความรู้สึกว่าแข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กเลยอะไรคะเด็กๆ หินถูกต้องค่ะ แล้วอะไรอีกคะที่แข็ง เออ น้ำแข็งนะคะ มีหินกับน้ำแข็ง แล้วที่จับดูแล้วอ่อนนุ่มละมุนก็คือ สำลีนะคะ สำลีแล้วก็อะไรคะลูก ใบไม้นะคะ ใบไม้ ภาพที่เขาเอามาให้เด็กๆนี่ก็คือเขาจะให้เด็กๆเปรียบเทียบนะคะ ดูว่าระหว่างจับหิน จับสำลี จับใบไม้ จับน้ำแข็ง จับสิ่งไหนที่จับแล้วมีความรู้สึกนุ่ม จับแล้วมีความรู้สึกแข็งนะคะ อ่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่แปดนะคะ อ้าวหน้าที่แปดเจอแล้วนะคะ โอ้หน้านี้เป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลย ไหนเด็กๆคนไหนชอบดอกไม้บ้าง บ้านใครชอบปลูกดอกไม้ บ้านใครชอบปลูกดอกไม้ ชอบรดน้ำต้นไม้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ อ่าสดชื่นไหมคะ เวลาที่เด็กๆไปปลูกต้นไม้ ไปรดน้ำต้นไม้จะรู้สึกผ่อนคลาย สดชื่น เบิกบานแจ่มใส มีความสุขเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมแล้วไปอ่านหน้าที่แปดตามครูนะคะ ชี้ตามครูนะ ดอกไม้ มีหลายชนิด มาช่วยกันคิด บอกชื่อดอกไม้ อ่านตามครูนะ ดอกพิกุล หอมชื่นใจ ดอกพิกุลหอมชื่นใจนะ ดอกพิกุลที่เราได้เรียนผ่านเมื่อกี้นะ เด็กๆไปเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่ามันจะหอมชื่นใจจริงหรือเปล่า แต่ถ้าบ้านใครมีไม่ต้องบอกเลย รู้เลยนะคะ ว่ามันหอมชื่นใจจริงๆ เพราะว่าเด็กๆต้องเคยได้กลิ่นสำหรับบ้านคนที่มีต้นพิกุลและมีดอกพิกุลนะคะ ต่อไปชี้บรรทัดนี้ค่ะ รู้จักดอกไม้ อะไรอีกบ้าง ช่วยกันบอกมา อ่า อ่านดอกแรกค่ะ จำปี บัว มะลิ กุหลาบ อ่า ดอกไม้ที่เขายกตัวอย่างเนี่ยอาจจะมี สี่ห้า ดอกเท่าที่เด็กๆเห็นในหน้านี้ แต่มีดอกไม้อีกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรลูก ดอกแก้ว ดอกดาวเรือง
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
ดอกผู้หมา
ไม่มีแล้ว มีดอกอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณครู ยกตัวอย่างให้เด็กๆเพียงสามดอกในหนังสือก็มีอยู่สี่ห้าดอก เด็กๆดอกรู้จักดอกอะไรอีกดอกชบา
ดอกคิงคน
ดอกเข็มเยอะแยะ
ดอกคิงคน
มากมายเลยนะคะ อ่า เด็กๆ ต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่เก้านะ ต่อไปหน้าที่เก้านะคะ อ่านตามครูนะ เรามาเล่นเลี้ยงน้องกัน อ่า ไม่ต้องเล่นก็ได้ ใครมีน้องจริงๆก็ช่วยแม่เลี้ยงเลย ส่วนใครที่ไม่มีน้องก็เลี้ยงเลี้ยงน้องตุ๊กตาก็ได้นะคะ อ่า บรรทัดที่หนึ่งตามครูนะคะ พี่อุ้มน้อง พี่ปลอบน้อง พี่ร้องเพลงกล่อมน้อง น้องนอนหลับแล้ว ใครที่มีน้องที่บ้านหันหน้าไปหาน้อง ไปอุ้มน้อง ไปเล่นกับน้อง ไปจุ๊บแก้มน้อง ไปหอมแก้มน้องนะคะ ให้รักน้องเลี้ยงน้องช่วยดูแลน้องแทนแม่ ไม่แย่งของน้อง มีอะไรต้องแบ่งปันให้น้อง ให้น้องเล่นก่อน น้องเลิกเล่นแล้วเราค่อยเล่นทีหลัง เพราะเราโตแล้วเราเป็นพี่แล้ว
ไม่ได้
เราเคยเล่นมาก่อนน้องแล้วนะคะ เพราะน้องเรายังเป็นเบบีอยู่ ยังไร้เดียงสาอยู่นะคะ คุณครูฝากนะ ให้ช่วยน้อง แม่เลี้ยงน้อง ดูแลน้อง ช่วยเหลือน้อง ไม่แกล้งน้อง แบ่งปันน้อง แล้วก็รักน้องนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมวรรณคดีลำนำในเรื่องของการอ่านก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ทบทวนบทที่หนึ่งเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ยได้เรื่อยๆได้ทุกครั้งเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอพบนักเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้ากับบทที่สองสำหรับวันนี้ให้เด็กๆทบทวนนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมที่คุณครูมีให้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ